ราศีที่จะดวงดีมีคนคอยสนับสนุน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง pad horostarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้นะครับ แต่ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักกันมาสอบถามได้เลยนะครับ จะมีราศีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีเมถุน และ ราศีเมษครับ ต่อจากนี้ชีวิตจะง่ายขึ้น ไม่ต้องสู้เพียงลำพังเหมือนที่ผ่านมา มีคนคอยให้คำแนะนำและสนับสนุน ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ราบรื่นขึ้น งานเงินความรักจะดีขึ้น ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงกับทุกคนเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ